เสริมแกร่งสร้างคุณค่าพัฒนาคือสร้างสรรค์ปี 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของร่วมเป็นหนึ่งในฟันเฟือง กลไกการขับเคลื่อนเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ตามประเด็นเน้นย้ำของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนภารกิจ 10+1 1 การพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ปรับวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสร้างเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลง เป็นแกนนำในการนำองค์ความรู้หลักทฤษฎีใหม่สู่การปรับใช้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนจนถึงชุมชนและอำเภอ 2 การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างกระแสรณรงค์ปลูกผักสวนครัว ให้ทุกส่วนราชการทุกภาคีพัฒนาทุกครัวเรือนทุกหมู่บ้านผ่านผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร 3 ผ้าไทยใส่ให้สนุก ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนหันมาสนใจและสวมใส่ผ้าไทยในทุกโอกาสผ่านทางทุกช่องทางส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ กลุ่มภูมิปัญญาใช้วัตถุดิบและสีธรรมชาติในการถักทอผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นประสานความร่วมมือกับภาคการศึกษา และหมุนเวียนให้ทุกกลุ่มได้มีโอกาสแสดงและถ่ายทอดองค์ความรู้ในการร่วมพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้เกิดความร่วมสมัยหลากหลายเพื่อเป็นทั้งการอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาประจำถิ่นนี้ให้คงอยู่ตลอดไป 4 โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.มุ่งเน้นการบูรณาการความร่วมมือตามภารกิจของทุกหน่วยงาน และภาคีในพื้นที่โดยใช้การประสานข้อมูลกลุ่มเปราะบางผู้ตกทุกข์ได้ยากขัดสน และสำนักงานพัฒนาชุมชนคัดกรองให้เป็นข้อมูลชุดเดียวกันและแผนการยกระดับคุณภาพชีวิตแผนเดียวกัน เน้นการลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียนอย่างสม่ำเสมอ
โดยมีพัฒนากรเป็นแกนนำร่วมกับทีมพี่เลี้ยงกระจายไปให้ครบทั้ง 289 ครัวเรือนเป้าหมาย ในปีงบประมาณ 2567 ตามการชี้เป้าของระบบ TP 5 โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือ OTOP เน้นสร้างโอกาสผลักดันการพัฒนาผู้ประกอบการเดิมทุกรูปแบบทุกโอกาสทุกช่องทางทั้งกิจกรรมในพื้นที่ เช่นตลาดนัดคนไทยยิ้มได้กาดกองเก่ากาดกองแก้วข่วงวัฒนธรรมอำเภอเชียงของกิจกรรมดีโฮปหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัตวิถีเป็นต้น และจากการประสานความร่วมมือจากพันธมิตรต่างๆ เช่น สถาบันอุดมศึกษาสำนักงานเกษตร สกร ททท เป็นต้น และส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ผู้ประกอบการหน้าใหม่ เพื่อเพิ่มจำนวนและชนิดของผลิตภัณฑ์โอท็อป
6 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์เพื่อกลุ่มสตรี ขยายผลเพิ่มจำนวนสมาชิกส่งเสริมการรวมกลุ่มอาชีพและสนับสนุนเงินทุน เพื่อเน้นการต่อยอดให้เกิดผลิตภัณฑ์ชุมชนสตรีมีบทบาทในสังคมชุมชนมากขึ้น ทั้งนี้ยังเน้นการทำงานเชิงรุกในการบริหารจัดการหนี้ แก้ไขปัญหาหนี้เกินกำหนดชำระ เพื่อป้องกันการเกิดหนี้เสีย 7. คลิกชุมชนเชิญชวนเผยแพร่ให้ทุกส่วนราชการกลุ่มองค์กรและประชาชนทั่วไป การใช้แอปพลิเคชัน คลิกชุมชน เรียนรู้ดูเที่ยวทั่วไทยแอปเดียวจบครบเรื่องชุมชนอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้ผู้ประกอบการโอท็อปลงทะเบียนร้านค้าในช็อปชุมชน ปรับปรุงฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ 8. การบริหารจัดการการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปท.ประสานการสร้างทีมจัดเก็บข้อมูลเน้นการสร้างความเข้าใจและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เป็นจริง การใช้เครื่องมือการจัดเก็บในทุกช่องทางทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนคอยเป็นพี่เลี้ยงลงพื้นที่แนะแนวติดตามตลอดการดำเนินโครงการโดยมีผลสำเร็จในการจัดเก็บอยู่ที่ 15,534 ครัวเรือน 9 กองทุนชุมชน โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างการใช้ประโยชน์และการเข้าถึงทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพและมีธรรมาภิบาล ภายใต้แนวคิดกองทุนชุมชนเป็นแหล่งทุนที่เกิดจาก การบริหารจัดการโดยคนในชุมชนในปีงบประมาณ 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้านกขคจ เพื่อสร้างค่านิยมวินัยทางการเงินการออม และดำเนินการควบคู่ไปกับการปรับปรุงฐานข้อมูลกลุ่มทุนชุมชนให้ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน
10 บริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของทำหน้าที่เป็นหน่วยประสานการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงาน วิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างโอกาสสร้างทักษะอาชีพ การรวมกลุ่มภูมิปัญญาชุมชน การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การท่องเที่ยวชุมชน และ 10+1 การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมสร้างต้นแบบ สร้างการตระหนักโดยเริ่มจากบุคลากร ในสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงของ การดำเนินกิจกรรมแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ที่กำหนดภายใต้คุณธรรมเป้าหมาย 5 ประการพอเพียงวินัยสุจริต จิตอาสากตัญญูตลอดจนการร่วมในกิจกรรมจิตอาสาทุกกิจกรรมในอำเภอเชียงของ